นี่คือการตัดต้นพันธุ์ของไร่เรานะครับพี่น้อง เราจะตัดนี่ครับพี่น้อง สองข้อตา คือหนึ่งท่อน ถ้าท่อนโคนเนี่ยพี่น้อง ท่อนโคนเนี่ยจะเป็นตาแก่ พอตาแก่แล้วเปอร์เซ็นต์การงอกก็จะน้อย หรือก็งอกช้าเราจะตัดเป็นสามครับ ท่อนโคนเราตัดเป็นสามเพื่อกันบอดไว้อันหนึ่ง งอกงอกช้า ถึงงอกก็งอกช้ากว่าลำกลางต้นพี่น้อง บางท่านก็จะสงสัยว่าทำไม เราเอาอ้อยพันธุ์มาทำไมลำเล็กจัง นี่ห้าถึงหกเดือนนะพี่น้อง จับมอยการปลูกมากที่สุดเลย ขึ้นเร็ว ถ้าเป็นคนก็ประมาณวัยรุ่นนะพี่น้องประมาณนี้ ที่ลำเล็กนี่คือนี่ครับเนี่ยเราคัดมาเนี่ยครับอ้อยประมาณห้าหกเดือน ที่เหมาะกับการปลูกมากเลยพี่น้อง เกิดเร็วขึ้นเร็ว นี่ครับ ตัดสองท่อนสองท่อนไปเลยนี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง สองท่อนสองท่อนเลย ทีนี้เราก็ไปปลูกกันมาดูที่ว่าไร่เราปลูกกันแบบไหนพี่น้องไปเลยครับ นี่ครับ ดูเลย การปลูกของไร่เราจะเป็นยังไง เหมือนกับของเพื่อนๆหรือเปล่า ดูเลยครับ ว่าการปลูกของไร่ธนภูมิของเราเนี่ย จะปลูกเหมือนกับพี่น้องหรือเปล่าพี่น้องมาดูครับนะ ง่ายๆพี่น้องโยนลงเลยจับทีละสองท่อนโยนลงเลยครับพี่น้อง นี่ครับดูตรงนี้ ไม่ได้จัดเรียงว่าตาขึ้นตาหงายอยู่ข้างอยู่บนตาต้องบนลงล่างเป็นข้าง เราวางไปเลยครับโยนไปงี้เลย โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าตาอยู่ข้างไหนแต่ก็ขึ้นเหมือนกันครับขึ้นหมด เนี่ย แต่ละกอเนี่ยพี่น้อง ผมใส่ประมาณห้าถึงหกสิบเซน แล้วแต่ละท่อนเนี่ยเนี่ยประมาณคืบหนึ่งพี่น้องเนี่ย คือผมต้องการให้ถ้ากอนี้แตกขึ้นมาให้มันชนกันพอดีเนี่ยครับ คือแต่ละท่อนต้องห่างกันนิดนึง แล้วก็แต่ละหลุมเนี่ย ห่างกันประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนพี่น้อง เนี่ยครับ คือเนี่ยเราจะปลูกเนี่ยนี่คือที่ที่เราโรยไว้แล้วพี่น้องเนี่ย โรยไปนี้ปุ๊บ เราจะไปกลบกันเลยพี่น้องมาดูกันที่การกลบของเราเลยครับ จอบถมเลยพี่น้อง นี่คือที่เราโรยไปแล้ว เราจะถมแบบนี้เลยพี่น้องนี่ครับ จอบขุดแล้วถมเลย โอ้ฝนตกเมื่อวานพี่น้อง จอบติด นี่ครับ ผมไม่ต้องถมเยอะเลยพี่น้องนะ ถมเยอะแล้วงอกช้าครับเนี่ย นี่ครับ กบแบบนี้เลย เนี่ย ใส่กับแป้งโรยวางโรยวางเลยครับ แล้วจะวางไหมพี่น้องเนี่ย เราจะวางไปก่อนแล้วก็กลบตามหลัง แต่ละกอ ห่างกันห้าถึงหกสิบเซน นี่ครับประมาณนี้เลยพี่น้อง ไม่ต้องกลบเยอะพี่น้องถ้ากลบเยอะงอกช้า เนี่ย แต่ละหลุมเนี่ย ห่างกันห้าสิบถึงหกสิบเซนแล้วก็ ความกว้างของร่องเนี่ยครับเนี่ยจากนี้มาหาเนี่ยสองเมตร เพื่อจะเอารถไถ เข้าตัดหญ้าในนี้เลยไม่ต้องทำรุ่นตัดหญ้าไปเลยครับอย่างเนี้ย แล้วก็จะกบไปเรื่อยๆพี่น้องเนี่ย แบบนี้ พี่น้องจะสังเกตว่าบางหลุมเนี่ยครับเช่นตัวนี้ครับเนี่ย ทำไมบางหลุมผมถึงใส่สามพี่น้องดูนะครับ โดยปกติใส่สอง แต่หลุมนี้ทำไมถึงเป็นสามมีเหตุผลครับเนี่ย นี่งอกร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเนี้ย ยังห้าสิบห้าสิบจะงอกหรือไม่ผมก็เลยแถมไปเฉยๆครับตัวเนี้ยแถมให้ ประมาณนี้ครับ ส่วนมากจะเป็นสองเกือบหมดครับ จะมีบางอันที่เป็นสาม เป็นสามคือจะเป็นส่วนยอดสุดเลยผมคิดว่ามันจะงอกหรือไม่งอกก็ใส่สมไปเฉยครับ แล้วก็จะกบไปนี้ไปเลยพี่น้อง กบไปนี้ไปเลย เนี่ยครับ กบไปเรื่อยๆ การปลูกของเราก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ